ดำยี่ตัวนี้
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจ มะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เตรียมถวายสังฆทาน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนัง
โอทนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริ วรานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมกับข้องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงได้โปรดร
จงัได้โปรดรับ
บ ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมกับ้ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ เพื่อความส
เพื่อุความสุข
ข และประโยชน์อย่างยิ่ง
และประโยชน์อย่างยิ่ง
คือมรรคผ
คือมรรคผล
ล และพระนิพพาน
และพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
จงบังเกิดม
จงบังเกิดมี
ี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
บิดามารดาด้วย
บิดามารดาด้วย
ญาติพี่น้องทุกคนด้วย
ญาติพี่น้องทุกคนด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเท
ติลอดสิ้นกาลนานเทอญ
น
สาธุ
นิพพานะปัจจโยโห
นิพพานะปัจจโยโหต
ตุ
ุ
พระมา จะโลกา ทิปติสัมปติ กัตอัญชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติ สันตา ปารชัก ขจาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปีมังประชัง ขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมะคำสอน ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาส พระครูสิริปัญญาวิชัยผู้เป็นประมุขประธานสงฆ์ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมนวกะคณะสงฆ์เจริญพร แม่ชีแม่ขาวพ่อขาวญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทั้งปวงเด้อ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีก็นิมนต์ทำภัตกิจนะครับเนี่ย เป็นเทื่อที่สามแล้วเด้อญาติโยม ทุติยัมปิตติยัมปิ มื้อเช้าเห็นหลวงปู่แอดขึ้นไปนิมนต์ ว่าแม่นเพิ่นเว้าหยอกบ่ว่าแต่เก่าบ่เว้าหยอกนะหลวงปู่แอดมันไปนิมนต์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย จบปริญญาธรรมเก้าประโยคมาก็ใช่ว่าจะเทศเป็นทุกรูปเด้อ บ่แม่นว่าสิเทศเป็นเบิดสรุปอีหลีนะกับผมอาตมาภาพนี่ยอม เรื่องการแสดงธรรมนี้เป็นเรื่องที่ยากจริงๆแต่ว่าถ้านำเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มากล่าว ตามที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมานี่พอ พอสิเว้าได้จักหน่อยอยู่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เดินไปบิณฑบาตมื้อเช้านี่มีคำหนึ่งมันผุดขึ้นมาในจิตในใจ เป็นภาษาบาลี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ปาโปปิปัสสติภัทรัง ยาวะปาปังนะปัจจติ แปลตามภาษาของอาตมาภาพเด้อบานนี้ เวลาใดที่บาปยังไม่ให้ผล คนชั่วปาโปปิคนชั่ว ก็จะมองเห็นกรรมชั่วที่ตัวเองกระทำไว้ว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ถูกสิ่งที่ต้องแล้ว แต่เวลาใดก็ตามที่บาปกรรมที่ตัวเองทำไว้ มันมาให้ผลคนชั่วจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันชั่วจริงๆ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ส่วนมากคนเฮาสิเป็นจั่งซี้เด้ ประมาทอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองประมาท เป็นคนชั่วอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนชั่ว เป็นหยังเพราะว่าโมหะกิเลสมันหลาย บางคนนี่หนักหนามากไปกว่านั้นนี่บ่มีดอกศาสนา บุญบ่มีดอก บาปบ่มีดอก เฮ็ดดีบ่ได้ดีดอก เฮ็ดชั่วบ่ได้ชั่วดอก มันบ่มีผลดอก บางคนหนักหนาไปถึงขนาดนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย บางคนก็น้อยเนื้อต่ำใจ เอ๊ะ ขะน้อยคือจังอุปถัมภ์ค้ำสู้วัดวาพระศาสนามาตั้งแต่น้อยแต่เล็กจนมาฮอดเฒ่าปานนี้ คือบ่รวยคือเขาจักเทื่อแท้ ซื้อเลขก็บ่ถูกนำเขาจักเทื่อแท้ มันเป็นเพราะอะไร ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย กรรมดีก็รอเวลาที่จะให้ผลดี กรรมชั่วก็รอเวลาที่จะให้ผลชั่วของมันอยู่ แต่ว่ามันรอเวลารอโอกาส กระผมอาตมาภาพจะยกอุทาหรณ์เรื่องราวเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง เพื่อให้เรื่องราวมันชัดเจนขึ้น ย้อนไปสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้มาตรัสรู้ มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองอัลลกปะ เมืองเมืองนี้จะมีสามีภรรยาและก็ลูกน้อยๆ อยู่กันเหมือนกับบ้านเรานี่แหละ ทำมาหากินเหมือนบ้านเราทำไร่ไถนา สองสามีภรรยาพร้อมด้วยลูกน้อยๆคลอดออกมาใหม่ๆประมาณสัก สามสี่ เดือนนี่แหละ ฝนมันแล้ง ทำนาก็ไม่ได้ข้าวปลูกผักก็ไม่ได้ผล แล้งติดต่อกันมาหลายปี สองสามีภรรยาก็เลยปรึกษากันสิเฮ็ดจั่งใดมันคือมาแล้งฮ้ายแท้ เฮาสิอยู่จั่งซี้สิอยู่จั่งใด นาก็เฮ็ดก็บ่ได้ผลใดๆ ปรึกษาหารือกันในช่วงกลางคืน ผู้เป็นภรรยาก็ว่าไปพู้นไปเมืองโกสัมพี ที่นั่นฝนตกดีทุกปีทำไร่ไถนาได้ผลดี พอสองสามีภรรยาปรึกษากันเรียบร้อยตกลงกันเรียบร้อยก็เลยเก็บเอาข้าวเอาของนี่เสบียงทางที่จะเดินทาง ใส่ตะกร้าหาบไป สามีเหนื่อยก็ให้ภรรยาหาบ ภรรยาเหนื่อยก็ให้สามีหาบ อุ้มเอาลูกด้วย ผลัดเปลี่ยนกันไป ผลัดเปลี่ยนกันไป แต่ว่าด้วยสมัยโบราณนะ เวลาเดินทางมันไม่มีรถเหมือนทุกวันนี้ บุกป่าฝ่าดง ข้ามน้ำลำบากยากแค้นผ่านไปหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วัน ร่างกายก็เริ่มเหนื่อยล้า ผู้เป็นสามีก็เลยพิจารณาใคร่ครวญ โอ้ย อันแนวกินแนวอยากเอาใส่กระตาหาบไปนี่มันก็เมื่อยมันก็บ่ทนอยู่ อันลูกน้อยๆนี่ติจักสิเอาไปเป็นภาระอิหยังว่าซั่นผู้ชายนั่นนะ อุ้มไปก็เมื่อยเป็นภาระไปข้างหน้าไม่รู้จะมีงานทำหรือเปล่าไม่รู้จะมีชีวิตความเป็นอยู่จะเป็นยังไงวันข้างหน้ามันไม่มั่นใจ ก็เลยไปพูดกับภรรยาของตัวเอง นางเอ้ย ชีวิตของพี่นี่สิ่งที่รักที่สุดก็คือเธอกับลูกนะ บอกจังสี่นั่นนะ แต่ว่าตอนนี้เรามันยังไม่พร้อม ลูกน้อยๆนี่เราทิ้งเขาก่อนเถอะ เอาเฉพาะสัมภาระที่จะเดินทางไป เรามันยังไม่พร้อม ไปเมืองเมืองสาวัตถีแล้ว ไปถึงเมืองโกสัมพีแล้วเราค่อยมีลูกด้วยกัน กี่คนก็ได้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้เป็นแม่ จะว่าได้ความรักจากลูกหลายก็พอ เพราะว่าเป็นหยัง พอภรรยาได้ยินสามีพูดอย่างนี้ก็เลยว่าโอ้ยสิให้ข้อยทิ่มจังไดลูกนี่ฮักคือจังแก้วตาดวงใจ ให้ข้อยตายสิบ่ใครกลัวบ่สิให้ทิ่มลูก ไม่ยอม สามีก็อ้อนวอนต่างๆนานาพี่ยังแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นเรามันยังไม่พร้อม ถ้าภาษาบ้านเฮาก็เอาออกซะอย่าเอาไว้ถ้าเฮามันบ่ได้พร้อม รอให้มีครอบมีครัวเราร่ำเรารวยก่อนค่อยมีลูกก็ได้พี่จะยังแข็งแรงอยู่ จะเอาลูกสักกี่คนก็ได้ พูดยังไงยังไงภรรยาก็ไม่ยอม แต่ว่านิสัยของคนญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย